ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม FIFA ONLINE4 ของเราอีกแล้วนะครับฟูลทีมงบน้อยคลิปนี้ในเมื่อมีฟูลทีมนักเตะที่อายุอายุเยอะที่สุดใน FIFA ONLINE4 ก็ต้องมีอายุน้อยที่สุดครับทุกคนน้อยที่สุดน่าจะ สิบเจ็ด ปี แต่ไม่รู้ผมซื้อมาหรือเปล่านะจำไม่ได้ ทำทีมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาทีมกันใช้งบไปทั้งหมด หมื่นสี่พัน ล้านนะครับก็ตามนี้ตัวที่อายุน้อยสุดไม่แน่ใจว่ะตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ สองพันสอง ตัวนี้อ่ายี่สิบเอ็ด ปี ตัวที่ผมซื้อมานะอายุน้อยสุดคือ สิบเก้า ปีนะครับทุกคนอายุน้อยมากก็คือกาบี้เนาะอยู่บาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนานี่มีสองตัวนะกาบี้อายุสิบเก้านะเปดี้อายุยี่สิบนะครับ อายุน้อยกันมากเอ้ยเปดี้เท่าไหร่วะเปดี้ยี่สิบเอ็ดดิเออเปดี้ยี่สิบเอ็ด ฮาวิเอลเลียตยี่สิบนะครับฮาวิเอลเลียตยี่สิบปีนักเตะนี่แหละไม่เกินไม่เกินไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีอะทุกคนนะครับที่ผมเลือกมานะมันจะมีตัวหนึ่งไว้ที่อายุสิบเจ็ดปีอยู่อินเตอร์ไหมถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่อินเตอร์นะอินเตอร์หรือว่าบาเยิร์นมิวนิกนี่แหละผมจำไม่ได้แต่มันไม่มีขายครับมันราคา bug นะครับแล้วก็มีบอกบอกอะไรนี่แหละขาย สามพัน กว่าล้านถ้าซื้อมาเล่นก็คือเล่นไม่ไหวด้วยแล้วก็แพงด้วยนะครับก็เลยเลือกเป็นตัวพวกนี้มาแล้วกันนะครับที่รู้สึกว่า status ดี work นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูที่ปีกซ้ายปีกขวานะครับผมกาบี้นั่นเองนะครับมูเซล่าบวกห้านะปียี่สิบสอง ยู ซี แอล ครับพลังแฝงประมาณนี้อูมูเซล่าหกดาวเลยนะ เนี่ยมูเซมูเซล่าอายุยี่สิบปีนะกาบี้สิบเก้าปีครับหน้าตัวเป้าครับผมเป็นอเดยมี่กองหน้าแห่งยุคครับผมอายุน้อยอายุยี่สิบเอ็ดปีนะตัวนี้แล้วก็กองกลางตัวรุกครับผมเป็นฮาวิเอลเลียตครับอายุยี่สิบปีครับตัวนี้พลังแฝงมียิงโค้งด้วยนะกองกลางอีกสองตัวครับผมเป็นจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เปดี้นะครับ status ก็ประมาณนี้พลังแฝงอุ้ยพลังแฝงเปดี้เยอะมากมีปอดด้วยนะนักเตะไอโอลิมปิกใช่ไหม ไม่ใช่ดิโอลิมปิกอะไรอ่ะบอลอะไรวะบอลโอลิมปิกแหละถ้าจำไม่ผิดนะสองพันสาม สองพันสองเบลลิงแฮมยี่สิบปีเปดี้ยี่สิบเอ็ดปีนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นตัวนี้ผมไม่รู้จักนะอยู่เอ่ออยู่คลับบรูคส์ใช่ไหมเออประมาณนั้นแล้วก็แบ็กขวานี่ก็ไม่รู้จักนะอยู่เซาแฮมป์ตันตัวนี้อายุยี่สิบปีอันนี้สิบเอ้ยใช่ป่าวะ ไม่ใช่ดิตัวนี้ยี่สิบเอ็ดตัวนี้ยี่สิบเออเลขมั่วแล้วนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับเซนเตอร์สองตัวผมเป็นกวาดิโออ่ะกวาดิโอตัวนี้น่าจะไปแมนซิตี้ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่รู้ว่าไปทีมไหนแต่ในพรีเมียร์ลีกนี่แหละนะมั้งนะ แล้วก็แอนโตนิโอซิลวาครับ status ก็ประมาณนี้อันตัวนี้ยี่สิบปีตัวนี้ยี่สิบเอ็ดปีนะประมาณนี้ไม่เกินยี่สิบเอ็ดอะนะครับผู้รักษาประตูตัวนี้ใครก็ไม่รู้นะ ยี่สิบเอ็ดปีครับตัวนี้ ความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเก้าสิบยังถึงว่าถือถือว่าสูงนะครับลิ้นพันไม่มีพลังแฝงเลยโกตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาตะลุยแรงกันดูครับผมว่าจะชนะหรือเปล่านะมันจะเล่นได้ดีหรือเปล่าสำหรับเด็กใหม่ไฟแรงเฟอร์เออบาร์เซโลนามีสองตัวเลยนะเรอัลมาดริดตัวหนึ่งครับผมก็อะไรอีกทีมใหญ่ๆลิเวอร์พูลแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกอ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันในแมตช์ครับผมทุกคนมาดูกันว่าผมจะโดนอัดตูดหรือผมจะอัดตูดคู่แข่งครับไปเจอกันทุกคนครับผมเพจผมกลับมาแล้วนะครับฝากเข้ามากดติดตามนะครับด้วยนะ ใครที่ยังไม่กดติดตามเพจหลักผมนะ ฝากเข้ามากดติดตามด้วยนะ หายไปตั้งแต่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ อัปเดตล่าสุดก็คือวันนี้เลย สาม ชั่วโมงที่แล้วนะ เพิ่งกลับมาเลย แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามเพจผมนะ เพจหลักผมนะ ฝากด้วยนะทุกคนนะ มีของแจกแน่นอนนะ ถ้าไม่รู้อะนะครับ ถ้าผู้ติดตามคนถูกใจครบเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทุกคน ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม มูเซล่า โอ้โห ไม่ได้วะ เบลลิงแฮม โอ้โห
เขาก็เซฟลูกนี้ไปได้
แม่งควบคุมมาอีกทางหนึ่งยิงไปอีกทางหนึ่ง
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
เบียดไปดิ โอ้โห เอาเรื่อง โอ้ ได้อยู่ โอ้เสียบรอเลยนะ เอ้า กดส่งไม่ส่ง อาเดเยมี่
และจังหวะนี้
โอ้โห
บอลนั้นเป็น
อาเดเยมี่ถนัดซ้ายเหรอทุกคน
โอ้โห
อะไรวะ อุตส่าห์ล็อกเข้าขวานะยิงซ้ายก้อยเฉย
โอ้ทำบอลหลุดออกจากการครอบครองเองครับ อ่าจังหวะเปิดเกมบุกขึ้นไปทางริมเส้น และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
เปดี้โอ้โห กว่าจะได้ โคตรช้าเลย
นี้ก็เรียบร้อยครับ
<laughs> แต่ละตัวออกบอลก็ช้า จับบอลกว่าจะแต่งได้ โอ้ ต้องมีพื้นที่นิดนึงทุกคน ให้เวลาเขาหน่อยครับ เด็กรุ่นนี้
โมดริช
เด็ก เด็กทั้งแมตช์ประสบการณ์ยังไม่เท่าไหร่ เด็กทั้งทีมไม่ใช่เด็กทั้งแมตช์
เทอรี่องรี
โอเค
โอ้แล้วยกแล้วนะครับ
ไปแล้วมูเซล่า มูเซล่าโอ้โห
เป็นการลงส่งของเขาเลยครับ
ช้ากว่า โดนวิ่งแซงเฉย
ยังไม่แน่ครับยังต้องลุ้นกันต่อครับ โอ้เข้าสกัดได้เยี่ยมนะครับไม่ฟาวครับหยุดเกมรุกฝั่งตรงข้ามไว้ได้เลย
เบดี้ เบดี้เอาอีกลูกดิโอ้โห
พักออกไป จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ไม่ได้ เอ้าจุดโทษ ใบแดง ใบแดงท้ายเกมสามทดสามนาที
นี้
มาทำไมก่อนอดีตมีถนัดซ้ายจริงด้วย
ขวา
นะผมจะยิงมุมเดิม
เข้าปะทะแบบนี้สไลด์บอลแบบนี้มันต้องแม่นจริงๆนะครับแต่ว่าไม่โดนบอลครับ
หลังๆมาผมยิงมุมนี้ไม่เคยเข้าเลยทุกคน มุมซ้ายนะ มันขยับมาซ้ายแล้วว่ะ โอเค
เป็นประตูครับ
เกือบละ ผมยิงมุมนี้ตลอดนะมุมซ้ายตลอดนะ
ไม่พลาด
หลังๆมาคือโดนเซฟบ่อยมาก
ที่ นะครับยังลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้ อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับ
เรยิมิส่องไกลดิโอ้โหเชี่ยโคตรคม
เล่นกันเป็น นี้ต่อได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เข้าซ้ายเต็มๆเลยอเดยมี่ครับ เอาเรื่อง ไม่คาดคิดว่าจะเข้าแต่เข้าครับ ใครจะไปคิดว่า เด็กอายุยี่สิบเอ็ดปียิงขนาดนี้ทีมเด็กอายุยี่สิบเอ็ดปีเจอทีมตำนานเอาดิมาดิแต่ว่าผมว่าเล่นได้ไม่นานอะทีมผมอะเพราะว่ามันงบน้อยไงทีมงบน้อยเนี่ย
เชื่อครับ วิ่งกันอยู่ครับ
ลิ้นพันแล้วกู
โอ้ดูครับส่งต่อบอลกันไปที่ฝั่งตรงข้าม
ทีมงบน้อยไง เบียดไปดิ
ได้แต่งงแล้วก็ตามเลยครับ
อย่าจุดโทษนะเอา โกฮัลโหล
สามตูทับ
เชี่ย
ลูกนี้ขยับ
โกอย่างเอ๋อ
ล้ำหน้าเลยครับ
หลายทีแล้วหลายทีแล้วโกเนี่ยคือโกกากมากนะยิงตรงโกคือเข้าเลยนะยิงตรงประตูคือเข้าเลยนะ บอกเลย เปดี้ไปเปดี้ลุยเดียว เบลลิงแฮมแทงมาไกลเกิน
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดเลยครับ
โอ้โห
พอไปสกัดได้ดีนะครับ
ส่งบอลอะไรวะเนี่ยโอเคฮาวิเอลเดส
ฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
โอ้โห กว่าจะจับบอลได้กว่าจะจับบอลนิ่งกูต้องกิ้งมาก่อน มูเซล่าเบียดไปดิ
ขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
มูเซล่าเอาไม่ใช่
เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
เปดี้ นักเตะแปดปอด โอ้โหโอ้โหเอลเลียสโอ้ ยังไม่ได้อีก อะไรวะโคตรช้าเลยเอลเลียสอะ โอ้โหดูเอลเลียสดิจับบอลยังลั่นอะ
กำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
เบียดโอ้โหเบียดไม่เข้าสวย
ได้นะครับ
ตัวนี้โคตรตึงบอกเลย ทีมตำนานเจอทีมเด็กอายุยี่สิบเอ็ด
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
มูเซล่า ไปเบลลิงแฮม มูเซล่าใหม่ โอ้โหส่งเผื่อเกิน โอ้โหไม่ได้ โอ้ฝั่งฝั่งขวาเราว่างเลยวะ โอ้โหโล่งๆเรียบร้อย
และได้ ลูกนี้
<laughs> อย่างที่บอกไปครับผมว่าเล่นเต็มเกมไม่ไหวนะเล่นเต็มเกมไม่สู้เขานะ
ควรกับการจะได้ประ
คือนักเตะเราช้าความอึดน้อยด้วย เปดี้ไปดิ เปดี้โอ้โหเอา เฮ้ย ฮัลโหลเกมบั๊กเหรอ เอาทุกคนทำไมเป็นไปเป็นอเดเยมี่อ่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห ฟีฟ่าไลสี่มีบั๊กด้วย นึกว่ามีแต่โซนโฟเกมดี
ตรงนี้มีแนวโน้มว่าเกมอาจจะจบด้วยการเสมอกันก็เป็นได้นะครับ
โหวิ่งไม่ทันหรอกเอาจริง
น่าจะผ่านไปได้ครับ และ
โอเคเซฟ ไปกาบี้กาบี้หายไปหายไปจากเกมนานมากโอ้โห
รักออกไปครับ
ตัวเล็กไง เล่นปีกไม่ไหวครับโอเคครับผมประมาณนี้สำหรับฟูลทีมนักเตะที่อายุน้อยที่สุดใน FIFA ONLINE4 นะตามนี้ตัวที่เล่นดีเลยคืออเดเยมี่ครับแล้วก็ตัวนี้โอเคอยู่นะสองตัวนี้คือโอเคเลยนะตัวอื่นคือเล่นไม่ได้ครับกาบี้เนี่ยเอาไปเล่นปีกก็แย่เลยครับเล่นไม่ได้เลย <laughs> นะครับตัวเล็กมาก เอามาเล่นกลางผมว่าน่าจะน่าจะเล่นดีอยู่ ส่วนฮาวิเอเลสเนี่ยไม่ได้เลย หนึ่งเลยคือส่งไม่ตรง สอง จับบอลลั่น สาม ช้า ไม่ดีสักอย่าง คือคือเห็นได้ชัดเลยว่าไปเจอทีมที่มันโหดกว่ามากๆแล้วแบบไม่ใช่ดิ ไปเจอทีมที่แบบตัวตัวโหดกว่านะครับ status ดีกว่าคือเล่นไม่ได้เลยนะ เล่นไม่ได้เลย เล่นยากมากอดีมีคมจริงครับ อันนี้แค่บวกสี่นะ ถ้าเป็นบวกห้านี่ขนาดขนาดไหนอะคิดดูดิห้าเท่าไหร่บวกห้าสี่พันล้านนะครับ ตัวเดียวเลยที่ประทับใจครับอดีมี่ครับในคลิปนี้ใครมองว่าตัวไหนเล่นดีก็คอมเมนต์เอ้ยเปดี้ก็เล่นดีนะเปดี้โอเคอยู่นะอ่ะประมาณนี้กันนะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะถ้าใครไม่ชอบกด dislike มานะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว